อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชมอ่ามาตามคำสัญญานะครับ เพราะว่าจะมาถ่ายอ่าทีมงานตากใบนะครับตอนนี้แก เอาทรายไปถมหน้างานนะครับแถวตะลูโบะนะครับอ่ะสอบถามคนขับไปเมื่อกี้ พอดีว่าแกจะทำทางครับให้ปั้นจันอ่าตีน อ่าใบแท็กนะครับอ่าเข้าไปตีเสาเข็มนะครับ ก็เลยต้องเอาทรายถมไปก่อนตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มน้ำนะครับอ่าทรายมันจะอุ้มน้ำนะครับแล้วก็จะปูลูกรังจากด้านบนอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ก็ปูไปประมาณถามแกเมื่อกี้บอกว่าประมาณเกือบสองร้อยเมตรแล้ว ทั้งหมดก็หกร้อยห้าสิบเมตรนะครับอ่ะแกบอก เดี๋ยวว่างๆถ้าผ่านไปทางนั้นจะลองแวะไปเข้าหน้างานดูนะครับ อ่าได้ งานแถวจากงานเก่านะครับอ่ะ แต่ว่าเป็นอีกสะพานหนึ่งครับแกบอกเมื่อกี้ อันนี้ก็แถวนี้จะเป็นทะเลสาบหมดแล้วนะครับอ่าฝั่งนู้นก็เป็นโกมัตสุนะครับเดี๋ยวจะไปแวะคุยครับเดี๋ยวแป๊บนึง ฝั่งนี้ก็เป็นตากใบเหมือนกันนะเนื้อที่ตรงนี้ก็ประมาณหกไร่สามงานครับแกบอกเมื่อกี้ ก็ยังเอาได้เยอะอยู่นะครับอ่านี่ก็เพิ่งเริ่มเปิดนิดๆหน่อยๆนะครับประมาณหนึ่งไร่ยังไม่ถึงเลย อันนี้ให้หกสูบนะครับแหมสองศูนย์บี ตักใส่ดำอ่ะ สองหนึ่งศูนย์ ดีคันนี้ก็อ่าเอาไว้ตอนนะเดี๋ยวแกรอน้ำแห้งนิดนึงเดี๋ยวแกลงไป ตักครับไปตอน ขึ้นมาตัก จะได้ตักใส่รถดำ อ่ากลางคืนเห็นว่าแกก็ตอนเหมือนกันนะมาทำงานครับ นี่เป็นหัวปลาดุกครับสองสี่ครับฟูโซ่อ่า วิ่งก็ไกลเหมือนกันอ่ายี่สิบ กว่ากิโลนะครับถึงหน้างาน ก็วันหนึ่งก็ใส่น้ำมันร้อยห้าสิบอ่าก็ ให้สัญญาณนะครับออกตัวอันนี้ก็วิ่งอยู่สี่คันนะครับสามแปดคันหนึ่ง ก็ที่เหลือเป็นสองสี่หมดเลย โอ้ทางก็เริ่มจะ เละแล้วนะครับอืมยากอยู่เลยไปไม่รอดเลย เออ ก็ทำงานแล้วนะครับสองสี่ติดล่มเลย